วันนี้ครับมีลูกค้ามาพร้อมกันครับจากเกษตรสมบูรณ์กับภูเก็ตครับ เนี่ยฝั่งนี้มา 2-3 คันติดต่อกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวรับลูกค้าก่อนนะครับ เด็กเขานี่นั่นน่ะเพราะว่ามันจะกัดมือจับเลยจับสิครับพี่
เดี๋ยวซ้ายขวา
จับแบบนี้ดึงมัน
ตัวนี้ประจำเป็น
มีน้ำให้มันกินอันนี้เลี้ยงในกรงกับผมจะไปช็อปไปใส่ข้างหน้าจะเป็นแบบแลนด์มาร์คให้คนมาดูเล่นจะไปวางเองก็ได้ครับหมดจับนี้เลย
กล้องไอ้ปิวมืดไม่ชัด
นั่นนะ
ไม่พอนะ
สวยๆเลย
ไม่ได้ใช้หรอกครับ
ครับถ้าว่าตัวนี้ก็คือจบแล้วถ้าว่าใส่ตัวนี้
อันนี้เป็น5/16อันนี้เป็น1/4นะครับสายมันเป็นแบบนี้ สาย
เผือกเอาไปทำอะไรอ่ะกินเหมือนกัน
เลี้ยงเหมือนกัน
คือนี่เป็นบ่ได้เลี้ยงเพื่อกินหรอกครับ อันนี้คือเลี้ยงเพื่อแบบ
สวยงาม
ประมาณว่าคนเลี้ยงหนูต้องมีเหมือนมีช้างเผือกติดตัวอะไรเงี้ยครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงหรอกมันออกมาเองก็เลยผสมใหม่ ครับตอนนี้ก็เพาะแค่หนูเผือกกับหนูดำทิ้งไว้ ก็คือ หนูกลุ่มนี้มันเป็นหนูที่แบบพิการทาง พันธุกรรมเลยเนาะติดยากครับผสมติดยากโดนก็ค่อยติด ขยายได้หน่อยมากเลย
อะไรคะ
เอาบอกคู่อยู่เมื่อกี้ครับ
บอกคู่ก็เจาะหากันสอง
เจาะหากันฝั่งนู้นครับเมื่อกี้
เจาะให้มันทะลุกัน
ผลแต่เขาเคี่ยวไปปุ๊บอ่ะ
ไปนครมาจากนคร
น้ำลายมันจะหวาน
อันนี้มาจากนครศรีธรรมราช อันนั้นป้ายภูเก็ตค่ะรถกระบะนะ โอ้มาจากภาคใต้กันเบิดเลยตัวนี้
ซื้อจากนครนะ
ราคาหนูมันนี่มีปัญหากันครับวันนี้เราต้องอะไรที่แตกต่าง
มันตัดราคากันดีดี
แม่นครับเราก็เลยต้องเลี้ยงอะไรที่มันแตกต่างของจริงนะครับ
โอ้มันเนี่ยเขาเอายังมาตัดเห็ดโอ้มัน
เนี่ยครับ
โอ้ที่ว่าให้น้ำกินมันเนี่ย
อ๋อท่อยายหินเนี่ยครับ
ท่อยายหิน
ท่อยายหินเนี่ยมาตัด
แม่นครับหน้าหก
เนี่ยตัวผู้ จับได้ไหมเนาะหนูพุกหนูแพง
ครับอันนี้สายดำดำ
ถ่ายรูปไว้นะ
ดำสายดำ
อะไรกล้องมาถ่ายรูป
เนาะเอา
ตัวหนูแล้ว
ตัวยังไงเอาไปว่ะ
คุณนักเนาะ นอนน้ำก้นใดต้องมาถ่ายข้างหน้าอะไร
จับเจ้าจงจับท้ายเจ้าจับเดี๋ยวเจ้ายก ประมาณนี้จับประมาณเห็นจะไปเอานั่นหันมานี่ครับเด็กเขานี่นั่นน่ะเพราะว่ามันจะกัดมือเจ้าเลยจับสิครับพี่
เดี๋ยวซ้ายขวา
จับอ๋อดึงมา
อ๋อค่อยกันเห็นเจ้าในคลิปเจ้าค่อยกัน
ดึงมาดึง
ระวังมือนะคะมาถึงมือนี่กัดทันทีเลยเด้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยย่าน นี่
แม่ไม่ยืนหันมานี่ครับเอาหันมาที่นี่
เห็นไหม
พี่มาไทยฝั่งนี้ นั่นละ
อย่ากัดเลยลูกเอ้ย
มัน ชัดขาวๆเลยนะ
อ๋อ
หายบ่เจ้าหายบ่
บ่
เดี๋ยว
นี่พอพัดเนี่ยอาจจะของเราเรียนเนี่ยบ่เป็นหยังวะ
ครับ
มันลึง
เนี่ยตัวแม่กัน เนี่ยตัวเมียตัวเมียกับตัวใหญ่อันตัวเมีย นี่กับตัวเมียว่าไงแม่มาสองตัวนี้
ตัวเมียครับแม่นครับ1 ตัว 2 ตัว
โอ้
เดี๋ยวผมขอเบิ่งตัวนี้นะ
โอ้
โอเคครับอันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์โอเคพาไปดูหนูขุนครับ
อะไร
เนี่ย2-3 เดือน
มันเป็นอะไร
เนี่ยหนู2-3 เดือนอายุ
เนี่ยเต็มเลย
อันนี้3 เดือนใช่ไหม
ใช่อายุ 3 เดือนเนี้ย
ครับ
โอ
นี่ครับ
้
หนู3 เดือนครับเป็นหนูประมาณนี้ครับใส่3 เดือนนะครับ ประมาณ อยู่เบอร์
บ่อบ่อนึงก็ตกอยู่10เท่าไหร่ไอ้นี่
อยู่ บ่อหนึ่งนะครับถ้าเจาะแบบนี้ไม่ควรเกิน30 ตัวอันนี้จะเป็น30
อื
กว่าตัวนะครับ
มครับ
30
บ่อผสมพันธุ์ต่างหากบ่อไอ้ขุนต่างหาก
แมนบอคุณคือ
เดี๋ยว
กรณีที่เราจะทำความสะอาดบ่อกับอะไรไปคุณไปโน่นไปโน่นลูกเราก็ทำสะอาดฝั่งนี้กรณีที่
อ่า ครับ
เขาทำความสะอาดก็อะไรมาทางนี้ขึ้นสินะ
สีส้มมารุ่นเนี้ยน้ำมันน้ำบัก
แมนรุ่นนี้เลย
เอากล้องมาถ่ายเอา
ซึ่งเราสั่งปุ๊บมาจำไปปุ๊บผมก็เตรียมหนูไว้แล้วก็คุ้นมา
ที่เขาเห็ด ถ่ายที่เขาเห็ดนั่นไว้
เข้ามาปรับอาหาร
เดี๋ยวทอยมองเลี้ยงมัน
นะครับมาปรับอาหารใบว่า พวกนี้มันต้องเป็นเจริญพันธุ์เนาะกับปรับอาหารจาก
อ๋อมีวิธีถ่ายอยู่นี่
อาหารเนื้อให้มันแบบอันนี้ครับผม
YouTube มันลงหมดแล้ว ครับ
แตงกวาถั่วขี้มด
อืม
จะเปลี่ยน
แล้วอาหารมาต้องเลยบ่
ไม่กัด บ่มีมาต้องว่าจำเป็น
อืมตัวนี้บ่จำเป็น
มีน้ำให้มันกินอันนี้เรื่องในกรงกับผมจะไปช็อปไปใส่ข้างหน้าจะเป็นแบบแลนด์มาร์คให้คนมาดูเล่นจะไปวางปมากินนี่ ขึ้นมา
มาเอาซาลาเปาใส่หวานไม่ดอนไม่แม่นะเด้อ
ขึ้นมามานี่มา มาหาปลามาหา
สวยนะนั่นนะ
ไม่พอนะ
สวยๆเลย
ตัวใหญ่เลย
โอ้ปลาคาร์ฟ
สไลเดอร์มันขึ้นมาให้เราเล่นหน่อย
ครับ
มาหาปลาเร็วเร็วเร็วนี่มาปลาหน่อยเนี่ยตา
สีสวยนะ
ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
ปลาคาร์ฟ
อ๋อนี่
นี่ละอ้น
ใส่ด้วยใส่ด้วยใส่ด้วย
ตอนนี้บอลดำสตูล
เออโอเคเดี๋ยววางก่อนแป๊บนึงมันมืด
เอาอุ้มเลยอุ้มได้ครับอุ้มได้เลย
เดี๋ยวให้ตาถ่ายรูป
มายานเสียว
บอ
ผมจับเดี๋ยวผมไปที่อุ้มนะครับ เดี๋ยวนะครับอันนี้มันเปิด จับอาหารขึ้นมานะครับโทษจับอาหารขึ้นมาแล้วก็จับตรงนี้แล้วก็อุ้มเข้ามาหาตัวโอเค
เจ้าไข่ไก่เอว
จับอาหารขึ้นมาเอามือ
เนี่ยรอถ่ายตัวเนี้ยผมรอถ่ายตัวเนี้ย
ลงเข้าไป
มันต้มตุ๋น
เอาคนกับอ้นหน้าเหมือนกันเลยกล้องมืดวะ
เออ
กล้องมืด
อุ้มเข้าตัวเองก็ได้ครับหมดจับงี้เลย
กล้องไอ้ผิวมืดไม่ชัด
ไม่เคยถ่ายได้หรอก
กล้อง มันชัดมันไม่
อืม
อ่ะ
มืดมืด
ไปเลยนะ เอาไปลูกไป
บ่อร่วมมันมีฮอตร้อยอยู่นี่
มี10
อ๋อ ไม่ถึงแค่30ชุด
30เอา30กว่านั่น
นั่นครับมีแค่นั้นนอกนั้นก็คืออยู่ในไปรษณีย์เราสต็อกสินค้าไปรษณีย์
เอาหมดนี่แหละ อืม
อันนี้ติดไว้ให้ลูกค้าเมื่อวานที่ไปส่งสินะครับก็เลยเหลือมา
ครับ
ปกติก็ไว้อยู่นี่แหละตอนนี้คือบ่ค่อยมีคนเข้าฟาร์มเลยไปสต็อกเบิดเพราะว่า เขาปิดฟาร์มนะครับช่วงบางหันเนี่ยปิดฟาร์มยาวเลยว่าโอ้โควิดนี่น่ากลัวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
น่ากลัวมากเลยนะ
เขาต้องคนมาขายของแต่ผมมันฉีดยางผมว่าเขามาขายเนี่ยผมไล่ออกมัน
นั่นครับน่ากลัวเราก็ไม่เข้ามา
บ่ขายบ่เอามีคนมาขายนะหมู่บ้านผม
เพราะว่าคันมีโควิดเข้ามาเนี่ยเขาก็อันตรายเฮานะครับแล้วก็ชุมชนเนาะ ไม่ได้ใช้หรอกครับ
ครับครับถ้าว่าตัวนี้ก็คือจบแล้วถ้าว่าใส่ตัวนี้มาแม่นบ่
อันนี้เป็น 5/16อันนี้เป็น1/4นะครับเนี่ยสายมันเป็นแบบนี้
อืม
สายคือ5/16กับ1/4มันแต่ละพื้นที่คือขนาดมัน ข้างในมันแตกต่างกันแล้วแต่บริษัทบางที่ก็ใหญ่บางที่ก็น้อยถ้าต้องเสียบเบิ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าเสียบไปปุ๊บ รู้สึกว่าแน่นได้แบบนี้ใช้ได้เนี่ยใช้ได้
อืม
แต่ถ้าเสียบไปหลวมเนี่ย บกเล็กเลยก็รู้นะน้ำมันก็ไหลออกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับครับอื
<laughs> เสียบแค่นี้แหละครับเนี่ย
ม
แต่ถ้า1/4เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยมันจะ
มันต้องมาลน
ลนไฟแล้วก็เสียบเข้าไปมันแน่นเนาะ
ครับ
น้ำมันต้องใส่จอยได้ทั้งขาวมันบ่อ๋อ
ครับ ครับกรณีที่เราจะติดตั้งแนะนำให้เช็คก่อนว่าจุกน้ำนี่มันก็มาไกลเนาะ
โอ้โหเกลี้ยงเลยค่ะ
ครับ
เขาเอามาให้ตัวเล็กหรือยังไงเนี่ย
เหนื่อยเข้าสงสัยเหนื่อยเข้าพี่
ใช่ไหม
ครับ อ๋อนี่หนู3 เดือนแม่นบ่เอ้ยประมาณนี้เลยวะ
ประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าเห็นกระดูกมันอ่อนดีน่าจะ3 เดือนอายุมัน
ใช่ค่ะ
สวยนะ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง